นี่นะครับ สาเหตุที่ดึงแล้วไม่ค่อยเกาะ เวลาเราดึงแล้ว อ่า ตัวถ่างตัวนี้ไม่ถ่างออกมานะครับ ตัวเตะตัวนี้ไม่ถ่างออกมา ก็เลยไม่ไม่ค่อยเกาะนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ตัวนี้มันถ่างออกมา แต่ถ้ามัน เสียจริงๆหรือจริงๆต้องสั่งชุดซ่อมมาใส่นะครับ เปลี่ยน แต่เนี่ยเราดึงมันไม่ออกมานะครับ เราดึงที่จริงดึงแค่นี้มันต้องออกแล้ว แต่นี้มันไม่ออก เดี๋ยวเรามาทำกันครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราทำเสร็จแล้วนะครับ อันนี้แค่ดึงหน่อยเดียวก็ขึ้นแล้วนะครับ ดึงแค่สี่เซนห้าเซนก็ขึ้นแล้วครับ เห็นไหม ขึ้นง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปกระชากนะครับ แค่ดึงเฉยๆก็ขึ้น ถ้าเราดึงกระชากปุ๊บก็ขึ้นเลย ถ้าเขาเบาๆก็ขึ้นเลยครับ ที่จริงมันต้องขึ้นแค่นี้ อย่างนี้ก็ขึ้นแล้ว วิธีการนะครับคือ ตัวนี้ ตัวแผ่นบนนะครับ ห้ามขยับ ทางนี้ตอนที่มันขยับคือ แหวนตัวนี้เขามันบางครับ หรือว่ารูน็อตมันสึกเนาะ มันก็เลย ตัวนี้มันก็เลยหมุนตาม พอหมุนตามปุ๊บ ตัว พอหมุนตามปุ๊บ มันก็เลยหมุนตามไปด้วยเนี่ย ไอ้ตัวเลื่อนมันก็ไม่ขึ้นมา เราต้องทำให้แผ่นตัวนี้อยู่นิ่งๆนะครับ ยึดน็อตตัวนี้เข้ากับโครงให้แน่นๆ เพราะตัวนี้จะเป็นตัว เนี่ย เห็นไหม เนี่ย ถ้า ถ้าตัวนี้แน่นๆปุ๊บ มันก็จะดึงขึ้นมาเรื่อยๆ ดึงขึ้นมาง่าย แต่หมุนได้มันต้อง มันต้องหมุนได้นะ เพราะว่าเราต้องกระแทก หมุนได้แต่หนืดๆนะครับ เนี่ย ตัวนี้ต้องหนืดหน่อย แผ่นนี้ห้ามหมุนตามง่ายๆ ต้องหมุนตามฝืดๆหน่อยนะครับ เนี่ย มันจะหมุนขึ้นมาง่าย ตึง ตึง พอกระแทกไปมันก็หมุนตาม เนี่ย ตัวนี้มันต้องหมุนตามด้วยนะ ไม่ใช่ว่าอยู่แน่นตายตัวจนกระแทกแตกนะครับ มันก็ฝืดๆ ตัวนี้ต้องฝืดๆหน่อยๆ เพื่อจะทำให้ลิ้นตัวนี้มันถีบออกมานะครับ โอเคนะครับ หนึ่งอาร์ ซี นะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบกันครับ ทำเสร็จแล้ว ง่ายเลยครับเนี่ย แค่ดึงแตะเดียวก็ติดแล้วนะครับอันนี้ ดึงง่ายๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะประกอบกัน ครับ ตอนนี้เรา ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้ร้อยตะแกรงกระด้ง ตอนนี้ใส่เครื่องประกอบเครื่องหมดแล้ว เราจะมาลองดูดึงตัวดึงสตาร์ทกัน ตัวดึงสตาร์ทตอนนี้แค่นี้ก็ติดแล้วนะครับ แค่เกาะแล้ว โอเคนะครับ แค่นี้ก็ติดแล้วนะครับ เกาะแล้ว ไม่ต้องดึงยาว แต่แตะก็ติดนะครับ ตึก โอเคครับ ชุดดึงสตาร์ท เจาะรูให้ใหม่นะครับ ตอนแรกอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะดึงยากนะครับ จะดึงแล้วมันไม่ มันไม่ตึงมือเรา มันดึงแล้วมันไม่พอ ระยะดึงมันต้องอยู่แถวๆตรงนี้นะครับ เวลาดึงปุ๊บเราจะได้แบกด้วยเราสตาร์ทด้วยได้ มันจะต้องอยู่ตรงนี้ ถึงจะเหมาะ ระยะเนี้ยเหมาะ แต่ถ้าระยะเนี้ยเราดึงปุ๊บมันยืด มันดึงไม่เต็ม แต่ถ้าอยู่อย่างเงี้ยติด เอ่อ ดึงเงี้ยติดละ ดึงปึ๊กติดปั๊บเลยครับ ถ้าแบกปุ๊บก็ดึงเองได้แล้วทีเนี้ย โอเคครับย้ายให้ละ จุดดึงสตาร์ทนะครับ ครั้งนี้สตาร์ทคนเดียวได้ โอเคครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดู ตัวดึงสตาร์ทเดี๋ยวย้ายให้ใหม่ จะได้ติดง่ายๆครับ มือเดียว เอ้ย เราดึงสตาร์ทเองได้